ที่ผมขออนุญาตพูดถึงเรื่องที่ฮอตที่สุด
อืม
ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาทุกกระทู้ทุกเว็บนะฮะพูดถึงแต่เรื่องนี้นะฮะนั่นก็คือ
อืม
speech
ปิด
ของคุณธัญญา
เยอะเลยใช่ไหมเยอะ
อ๋
ราม
เลยใช่ไหม
อ
นรงค์ในงานประกาศรางวัลนาฏราชเมื่อวานที่ถ่ายทอดสดทาง
ฮะ
Modern Nine TV ตอน 4 โมงเย็นเนี่ยแหละครับ
เออ
ฮะ
คือต้อง
แสดงความยินดีกับนางก่อน
เออใช่
ขอแสดงความยินดีด้วย
ขอแสดงความยินดีด้วยฮะ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
ดีใจด้วย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบ
นักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมนะฮะ
สม แล้วสมแล้ว
นี่
สมแล้วค่ะ
นี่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 
นี่รางวัลสวยมาก
รางวัลสวยค่ะสวย
สวยมา ก
รางวัลสวยมากนี่
จริงๆ
ตั้งตรงกลางให้กล้อง
เรายังได้จับหน่อย
ฮะ
ซูมหน่อย
นี่นะฮะ
เนาะสวยสวยส่วย
นี
อยากเห็นตอนถือรางวัลแล้วก็พูดประโยคเมื่อวาน
อะไรนะ
อยากเห็นตอน
จะ replay มา
แม่ รีบเลย
เดี๋ยว
เมื่อวานเป็นแฟนคลับเขาเลย
อะไร
มา play ดีกว่า
อ่ะ จริงเหรอบอส
ให้คุณผู้ชมเห็นว่าธัญญาพูดว่าอย่างไรเมื่อวานหลังจากที่รับรางวัลอ่ะไปดูกันครับไปดูกัน
ได้ครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคะแนนเสียงโหวตนะคะ แล้วก็ขอบคุณทางช่อง 3 ขอบคุณคุณประวิทย์ คุณประสาน พี่สมรัก แล้วก็พี่หน่องนะคะ ที่ได้ให้โอกาสดีๆ ให้เนี่ยได้รับบทดีๆ แบบนี้นะคะ ขอบคุณพี่แก๊ปคนเขียนบท พี่เติมผู้กำกับนะคะ ที่เคี่ยวเข็นจนที่สามารถเข้าถึงนพนภาได้ขนาดนี้ และคนสุดท้ายค่ะก็ต้องขอบคุณคุณสามีจริง ๆ ค่ะ คุณสามีพี่เป๊กเนี่ย ทำให้ธัญญาเข้าถึง อารมณ์ของนพนภาและก็อารมณ์ของเมียหลวงจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยังไม่จบนะ
ฮะ
อ้าวยัง
ยังไม่
จบ
ไม่จบเหรอ
จบจริงๆเมื่อกี้เนี่ยพอเดินไปหลังเวทีเนี่ยเท่าที่ผมดูมีเสียงกรี๊ดดังลั่นเลย
มีอะไรอีก ใคร เออ
ใช่ใช่
เสียงใครอ่ะเสียงใครอ่ะ
เสียงใครครับบอส
<laughs> เสียงโอปอ
อ๋
อ้าว
อ๋อเสียแม่
อ
พิธีกร
โอปอ
เสียงโอปอ
อ๋อโอปอโอปอ
นี่แต่ถามจริงๆดาราเวลาขึ้นไปงานอย่างเงี้ยในตัวเองสถานะ
อืม
เออ
ชาติที่คงไม่มีโอกาสได้รับกับเขาอะนะ
เอาทำไม
ครับ
ตื่นเต้นไหมเขาบอกส่วนใหญ่จะตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากมากเพราะว่า
ตื่นเต้น ตื่นเต้น มันพูดแล้วมันเสียงมันขาดขาดสั่นๆนะ
ใช่มันสั่นๆปกติเป็นคนเสียงสั่นอยู่แล้วพอไปขึ้นเวทีแบบนั้นมันยิ่งสั่นเลยอะค่ะ
มันสั่น
ตอนพูดนี่
เพราะว่าเรา
ๆสั่น
มองใครอยู่ครับตอนนั้น
มองใครคืออะไร
จะให้มองใครล่ะ
มองเป็น
จะถามว่าพิงกี้ไปหรือเปล่าอย่าง
สามีอยู่หาดใหญ่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เงี้ยเหรอ
เฮ้ยคนละเรื่อง
ผมไม่ได้เป็นเด็กอย่างนั้นผมไม่ได้เป็นคน
จะถามว่ายังไงพิงกี้มองพิงกี้อยู่หรือเปล่าหรืออะไรยัง
แหม
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ผมอยากรู้ว่ามองบอสผมกับพี่ตั๊กหรือเปล่าเพราะว่า
ไง
เออ
อ๋อ
บอสผมกับพี่ตั๊กนี่
เดี๋ยวอย่าพูดถึงบอสกับพี่ตั๊กก่อนขอเข้าเรื่องคุณธัญญาเพราะว่าเป็นประเด็นเยอะมาก
ฮะ ได้ครับผม
อืม
มีหลายกระทู้อันนี้ผมขอแก้แทนก่อน เขียนต่อเติม
ฮะ
ค่ะ
บอกว่าธัญญาพูดว่าขอบคุณสามีและขอบคุณน้องคนนั้นด้วย
อ๋อต่อเติม อ๋อมีเติมใช่
อืม
มีเติมให้อย่าเข้าใจผิดนะเพราะเดี๋ยว
ไหมฮะอันนี้เราให้ฟังเลยให้ฟังเลย
ถ้าชาวบ้านเข้าใจผิดเนี่ยจะไปเมาส์กันก็จะเสีย
ค่ะ
ใช
หายนะค่รับแต่ต้องเข้าใจว่าเมื่อวานนี้แน่นอนผู้เข้าชิงสาขาเดียวกันก็น้องพิงกี้
ฮะ
ค่ะ
ครับ
มาพร้อมกับแฟนคนใหม่เปิดตัวเมื่อวาน
อ๋อเข้ามาแฟนเขาใหม่เข้ามาเลย
มาแล้วเปิดตัวเมื่อ
อ๋อเห
เขามีแฟน
วานนี้ใช่มี
รอ
แล้วพี่พิงกี้เป็นลูกครึ่ง
แฟนเป็นลูกครึ่ง
ครึ่ง
ครับผม
นะครับไปคนก็เลยคิดว่าธัญญาพาดพิงหรือเปล่าถามตรงๆในใจตอนนั้น
อือฮึ
อืม
นึกถึงคนอื่นไหมไม่ได้นึก
คืออยากจะบอกว่าทุกเวทีที่รับรางวัลเราขอบคุณพี่เป๊กทุกเวทีเลย
อืม
อืม
เพราะว่า เพราะว่ามันเรื่องจริงอ่ะ
อืม
เออ
คือเราเล่นเป็นนพนภาซึ่งเป็นเมียหลวงแล้ว ถ้าเราไม่เคยรับรู้ความรู้สึก เราก็เดาไม่ถูก
อืม
เราก็เลยต้องขอบคุณพี่เป๊กซึ่งตัวพี่เป๊กเองเนี่ยเขาก็รู้ทุกครั้งแล้วเขาก็บอกว่าจริงๆต้องให้รางวัลเขาด้วยนะ
อ๋อ
อ่า
เพราะ
อ๋อ
เออ
ว่าเขาก็คือผอ.ตัวจริง
อ่า
เขาเองก็ไม่ได้มาซีเรียสกับคำพูดเราอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็เหมือนแบบเขาก็ยิ้มอ่ะ เพราะฉะนั้นการที่เราพูดไปเราไม่ได้พาดพิงถึงใคร เราพูดจากความรู้สึกจริงๆอ่ะ
น่าจะชวนพี่เป๊กไปด้วยนะวัน
พี่เป๊กอยู่
เออ
นี้ว่า
บนเครื่องกำลังกลับเพิ่งมาถึงวันนี้ค่ะ
อ๋ออยู่หาดใหญ่
ไปอเมริกาค่ะ
อ๋อ
สรุป
อ๋อไป
เพิ่งกลับ
ว่าทุกรางวัล
อเมริกา
ครับ
ทุกงานที่ไปก็จะพูดประโยคนี้ แต่เผอิญเมื่อวานนี้อาจจะถ่ายทอดสดด้วยกันทางช่อง
ใช่
ครับผม
9 คนดูเยอะมาก
แต่พี่ว่า ธัญญาไม่ได้เตรียมหรอกมันพูดหลุดไปเอง
เออ
ลักษณะ
ตื่นมาคุย